ครับสวัสดีครับจูกระแมวบอมโอนในวันนี้ก็จะเป็นคลิปที่มีเสียงดังวุ่นวายนิดหนึ่งครับเนื่องจาก ตอนนี้ คู่ใจก็ได้ เกิดอาการก็คือ ต้องการครับผมต้องการที่จะจะทำท่อวันนี้ เนาะหลังจากที่ขี่เงียบมานานแล้วช่วงนี้ทำงานกลางคืนครับผมก็ ดูๆขี่รถมันเหมือนจะ เงียบเหงานิดหนึ่งครับก็เลย
Wow.
ต้องการเอา บอลเทาของเรานี่มา เพิ่มความหนวกหูครับเพื่อชัดเจน
Yes!
กับอีกหนึ่งคันครับหนึ่งคันคันนี้ครับผมสำหรับลูกค้า มาจากอะไรสมานชัยไลติ้งครับผมสมานชัยไลติ้งได้นำรถเข้ามาทำเดินท่อตอนนี้ได้ออกออกท่ายครับผมของรถตู้คันนี้ สวยดีจริงๆครับผมคันนี้ครับสำหรับสติกเกอร์จัดได้ดีมากครับผม โดยทีมงานครับคุณภาพครับจากร้าน ช่างหน่วยเมือง เมืองช่างถ้อยเสียครับผม เป็นตำนานมาตั้งนานนะครับสำหรับร้านนี้ครับตั้งแต่เล็กแต่น้อยครับสมัยวัยรุ่นผมเห็นมาเนี่ยผมก็ยังเห็นเขาอยู่นอกคืน
Wow.
เป็น คนที่ ประสบความสำเร็จ มากมายครับช่วงวัยรุ่นช่วง รักเลขสี่เท่ากันนี่เนาะ
What?
เป็นอีกบุคคลหนึ่งครับในสถานที่บุรีรัมย์เราครับที่ ทำการประกอบธุรกิจ เกี่ยวกับ เรื่องท่อครับผมท่อแต่งท่อซิ่งรถเราไว้ใจได้เลยครับผมสำหรับช่างหนุ่ยวันนี้เนาะคืน แล้วก็หนึ่งลูกค้าครับก็ได้ส่งมาแล้วครับอีกหนึ่งคันครับคันนี้ครับรถขนส่งแอร์โอ้หลายหน้าที่เลยครับทั้งขนส่งแอร์จำหน่ายแอร์ แล้วก็อะไรเนาะคืน สำหรับรถตู้คันนี้ครับเสียงเร่าๆเลยครับผม ได้ออกเดินทางแล้วครับผม ส่วนท่านี้ก็เป็นของผมครับผม อ่าด้วยความเงียบครับช่วงนี้ ว้าว ออกครับ พิเศษช่วงกลางคืนครับมันเวลาขี่นี่มันเหมือนจะ เงียบเงียบเงาเงานิดหนึ่งครับก็เลยอยากให้มันมันมันอื้อๆหน่อยกล่อม เพื่อให้ได้ยินเสียง กระแทกหูจังนิดหนึ่ง ขี่แบบเงียบๆมาโดนแล้วมานาน ทำงานกลางคืนด้วยช่วงนี้ก็เลยไม่อยากให้มันเงียบมากครับอยากจะได้ยินเสียงท่อให้มันปลุกครับ กลัวรับกลัวรับ นิดหนึ่ง อยู่ที่ร้านครับเมืองช่างท่อไอเสียครับผมเป็นร้านเปิดมาตั้งแต่สมัย วัยรุ่นครับเป็นวัยรุ่นช่วงช่วงช่วงอายุ อายุเท่าผมนะครับ ช่างนี่เขาประสบความสำเร็จมากมายเลยครับสำหรับช่างช่างวันนี้เนาะ วันนี้ก็จะเอามาทอดเอ่อ พักกลางออกครับผมพักพักกลางเนาะใส่ใส่ท่อนท่อนกลางให้มันยิงออกตรงนี้เพื่อให้การขับขี่มีอรรถรส อรรถรสและก็ เพื่อไม่ให้กล่อม เพื่อให้ เพื่อง่ายเหมือนเสียงเป็นปลุกเรานะครับผมไม่ให้มีเกิดอาการแบบง่วงหาวหาวนอนหน่อยครับว่า ช่วงนี้ ได้ทำงานช่วงกลางคืนครับผม นี่ครับผม ส่วนนี้ครับเป็นนายช่างเราครับผม จุดละหุดครับผมงานเข้าช่วงนี้ก็ทำงานแบบไม่มีพักผ่อนเลยครับผมไม่ค่อยมีเวลาได้ออกไปไหนครับสำหรับช่างเนาะ แต่เวลานั่งเอ่อนั่งกินน้ำนี่มีอยู่พอพอมีพอมีว่างหาอยู่ครับสำหรับ สำหรับเวลาเวลาว่างที่ช่างเขาแห้งครับพอมีเวลาแค่ช่วงนั้นแหละครับผมแต่ถ้าให้ออกไปเหนื่อยตากดงตากแดดนี่ขอคิดดูก่อน แม้แต่ช่วงกลางคืนนี่จะออกไปก็ ยังไม่ค่อยสู่เท่าไหร่เลยครับผม อ่าวันนี้ช่างหนุ่ย อ่ามีงานอะไรบ้างครับผมสวัสดีครับผมอ่าช่วงนี้
ใช่ครับ
ได้ไป รถรถตู้นี่ก็มาทำอะไรครับวันเนี้ยเนี่ย
อ๋อนี่เดินท่อสเตนเลสออกท้ายเลยครับ
เนี่ย เดิน เดินท่อซ้อนเลนออกท่ายยาวเลยเนาะ
ยาวเลย
ยาวเลยครับผมรับประกันว่า จืด <laughs> แรง ผม เดี๋ยวมาดูของผมครับผมว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ขึ้นเนาะ หลังจากใส่พักมาแล้วมัน ขี่ทำงานกลางคืนเหมือนมันจะง่วงนิดหนึ่งครับผม ก็เลย การมาถอด ออก เอาพักกลางออกครับผมเพื่อจะยิงยิงตรงนี้ครับผม ตัวนี้เนาะ ให้เสียงมันมีความเร่านิดหนึ่งเนาะเร่าใจครับผมแล้วก็ท้ายของผมตอนนี้มันรุดดูรู้ชัยเล็กโอ้โหสุดยอดเลยครับ <laughs> ใจเล็กมาตะโกเอาครับผมเล็กเกิน เมื่อมันคืนมาเดินดูเลยเห็นโห ยังไงเนาะอย่างนาโต้เนาะเจียงเนาะเธอรถมาบรอละดีแต่มันไม่คืนสนิม โอ้ยับเลยอ่ะคืน สำหรับคลิปนี้ครับก็เป็นบรรยากาศของการ แต่งแต่งรถครับผมใส่ธงใส่ท่อครับผมเพื่อสร้างอรรถรสในการขับขี่ครับผมไม่ให้ เรามีอาการง่วงหาหอนอนครับอย่างมากก็ช่วยเราได้ครับผม เป็นยังไงเนาะของผมนี่ รีโวเจ้าประจำครับเออเผานี่ลึกมากเลยครับเผาเลย แต่เขาก็ว่าเป็นปกติธรรมดาครับไม่ยันไม่อะไรเนาะ โดยความที่ เพื่อนๆที่ได้ใช้กันมาหลายคนครับผมพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเซตตัวเตี้ยนี่มันไม่ ไม่ยันครับไม่ไม่ยันเกียร์ครับผม มาดูข้างล่างครับผม รถผมขึ้นเป็นปวกเต็มเลยครับนี่ อะไรนี่ แม่เว้ย ครับหาอะไรมาแกะสักนิดหนึ่งก่อน นี่ครับ ไม่รู้ว่าไอ้แม็กนี่มันชอบจริงๆเลยขนาดรอดมันก็ยังอยู่อ่ะ ผมก็งึดเหลือเกิน เดี๋ยวว่าเป็นการทารุณสำหรับบล็อกของผมอีก <laughs> ผมทำคลิปไปคลิปหนึ่งครับผมทำคลิปไอ้หมูกรอบเนาะซับ ผมใช้ไอ้ไอ้ซ่อมแทงหมูเพื่อจะเอาไปตากเนาะกับกลายว่าเป็นการส่ออ่าพฤติกรรมการรุนแรงครับผม โคตรโคตรซวยเลยตัวนั้นไม่ได้ตังค์ครับ ไม่ได้เงินเลยอ่ะผมก็ต้องลบคลิปลบคลิปทิ้งครับ อันนี้ก็เหมือนกันไหมเนาะเหมือนกับว่าแทงไอ้ แทงหมูกรอบอีกแหละเป็นสไตล์เดียวกันเนี่ยแล้วผมลองดูครับว่ามันจะ แจ้งเตือนผมมายังไงเนาะว่าเป็นการสอบพฤติกรรมความรุนแรงหรือเปล่า แต่ผมว่า ไม่น่าใช่ครับแต่ดูสภาพแล้วอาการแล้วก็ท่าทางนี่เหมือนกันกับที่ผมทำหมูกรอบเลยครับที่ผมลงไปนะ โอ้ยน้ำแอร์ย่อยใส่ มันก็หาที่ทำได้ได้จริงๆเลยผมยอมรับยอมมันจริงๆเดี๋ยวไม่รบกวนช่างตอนนี้ช่างก็ได้ ทำการถอดไปแล้วครับท่อนท้ายเนาะขึ้น อันนี้ผมจะมาวิ่งท่อนกลางครับผมขึ้น โอ้ไม่ได้บอกช่างว่า เผื่อหน้าเพลาด้วยเนาะเราไม่ได้บอก เมื่อกี้คุยกับแกว่าเออใส่แล้ว ขึ้น อ่าสำหรับคลิปนี้ครับผมเราขอจบลงที่นี้นะครับขึ้นก่อนเดียว เพราะว่าเรื่องจากเสียงมันดัง เดี๋ยวทำเซตใส่เซตปุ๊บเดี๋ยวผมจะมารีวิวอ่ะฟังเสียงท่อ Z Revo ตัวนี้ฟังครับผมว่าเป็นยังไงบ้างครับกับยิงตรงครับ อ่ามีพักกลางครับผมว่ามันจะได้ feel แตกต่างกันยังไงครับผมในรูปแบบนี้เนาะ เดี๋ยวปล่อยหน้าที่เป็นหน้าที่ของช่างที่ดำเนินการไปก่อนครับเรารอสักครู่แล้วก็ จะมาฟังเสียง ยาวออกว่าจะมีความไพเราะมีเสียงมันจะใสซึ่งขนาดไหนครับผมเสียง เดี๋ยวผมคุยกับช่างใหม่ช่างหน่วยช่างหน่วยเดี๋ยวขอเป็นไอ้ เผื่อไอ้หนาเผาพร้อมเลยเนาะ เป็นสเต็ปเขาตัวเนี้ย
เอาลงหลังเพลาเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ก็คือทำไว้แต่แต่ผมจะยิงยิงยาวแหละแต่ก็ให้ขอมีท่อนลงหนาเพลาด้วยอันนึง นะโอเคครับจัดให้ครับสั่งแบบล่ำไรครับไม่ยาก <laughs> โอเค ตอนนี้ช่างก็ได้ทำการวิเคราะห์ครับผมวิเคราะห์ในการที่ จะถอดชุดออกมาครับผมเพื่อทำการ ใส่ตัวท่อน ตัวนี้จะทำเป็นสาม สามสเต็ปนะครับผมอ่าอ่าสองอ่าสามใช่สามสามครับว่าอาจจะมีจัดลงหน้าเพลาหนึ่งครับผมแล้วก็เผื่อไว้เวลาวิ่งทางไกลผมก็จะสวมท่อนกลางที่มีที่มีภาคกลางนะครับผมแต่ตอนนี้ผมจะวิ่งอ่าวิ่งออกท้ายครับผมในส่วนวิ่งในการทำงานเนาะจัดนิดนึงครับเผื่อวันไหนเบื่อเผื่อวันไหนมี ความเงียบเหงานิดนึงก็จะจัดลงหน้าเพลาครับเพื่อเสียงให้ความเราใจอยากมาฟังเสียงดูครับผมว่า มันจะออกมาเป็นยังไงครับผมเพราะว่าขี่มากับ โดยที่มีภาคกลางนี่ก็ เวลาประมาณสามปีเราใช่เนาะช่วงแรกช่วงแรกช่วงปีแรกครับปีแรกผมออกยิงท่ายครับท่ายยาวเลยแต่ด้วยแม่บ้านก็บอกว่าทำไมมันดังแรงจังหนวกหูเนาะก็เลย แอบไปจัดมาให้เงียบหน่อยให้ฟังนิดนึงเพื่อเสียงไม่บ่นผมว่าท่อผมดังเรายังไม่สู่เสียงแม่บ้านครับดังยันหูผมเออขี่หูกระเต็ดกระเต็นเลยครับกระเด็นเลยขึ้น เดี๋ยว อีกอึดใจหนึ่งครับผมก็จะได้ฟังเสียงอ่าเสียงท่อของเจ้าเซตบอลของเราตัวนี้นะครับผม ตอนนี้หัวหน้าช่างครับนายช่างหนุ่ยก็ได้มาทำการวิเคราะห์ให้กับ อ่า ช่างอีกอีกอีกรอบหนึ่งครับผมว่า เราจะเริ่มต้นที่ตรงไหนครับยังไงเนาะ ตอนนี้ช่างก็เนื่องจาก ด้วยน็อตได้มี การใช้งานมานานครับหลายปีแล้วนี่ ก็น่าจะสี่ปีแล้วครับผมตอนนี้เนาะ ช่างก็เลยต้องได้ใช้แก๊ส ลนนิดหนึ่งเนาะเพื่อเนื่องจากน็อตนี่มัน เกิดการใช้งานครับสนิมขึ้นมาสนิมเกาะคือมันถอดยากครับเลยต้องใช้แก๊สลนเพื่อ ให้เกิดการละลายนิดหนึ่งนะครับผม ผมไม่ว่าจะเป็นงานประจำครับของช่าง หนุ่ยเมืองช้างท่อไอเสียเรานะครับผม ไม่ว่างแม้แต่ ภารกิจแม้ยามค่ำคืนก็ต้องออกอีเวนต์ครับกับเพื่อนฝูงยามกลางวันนี่ก็นี่แหละครับคือหน้าที่ของช่าง ต้องทำอาชีพเพื่อประกอบการครับผมรับ งานในตรงนี้เนาะ บรรยากาศวิว แอบส่องรถตู้เขาจะนิดหนึ่งครับผม ใช้ได้นะครับสวยงามมากเลยครับที่เห็นขี่ งามเนาะ อยากได้แบบไหนครับชอบแบบไหนครับผมช่างหนุ่ยมี การันตีครับผมความ งานที่ลูกค้าอยากได้ครับแบบไหนยังไง ไม่ต้องห่วงครับผม ขอแค่บอกครับ บริการดุจญาติมิตรครับมิตรสหายครับผม เรื่องงานเต็มที่ครับผมเรื่องการพักผ่อนก็ มีเวลาของช่าง ตอนนี้ช่างก็ได้ทำการเซตเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อครับนี่เซตครับ นี่คือเสียงออกจากปลายท่อครับผม ฟังแล้วเพราะครับเสียงหวานครับหวานหวานแหววครับครึ่งเลยครับ เอา รถไปเทสนิดหนึ่งเนาะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงชัดๆครับผมว่า มันจะหวานเหมือนน้ำตาลไหมเสียง เราใจขนาดไหนครับผมสำหรับรุ่นนี้เนาะคือ เดี๋ยวให้ช่างเบิร์นนิดนึงครับผม เดี๋ยวเราฟังเสียงครับนี่เสียงหวานๆจากรีโวครับ นี่ครับเราใจครับ ครับโอเคครับผม
Yes!
ปึ๊บ